ยมและฟอสฟอรัสนะครับผู้ป่วยโรคไตจำเป็นต้องคุม2แร่ธาตุชนิดนี้ ซึ่งในเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับสูงทั้งโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสเลย ฉะนั้นนะครับผู้ป่วยโรคไตเสื่อมทุกระยะนะครับไม่แนะนำให้รับประทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดที่เป็นไตเสื่อมระยะ 1 2 3A แล้วค่าเลือดโพแทสเซียมยังไม่สูงมากเกินนะครับแล้วอยากกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับครั้งละ 4-5 เม็ดแบบนี้ยังพอกินได้หรือเอาไปใส่พวกยำนะครับใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปแบบ3เม็ด4เม็ดแบบนี้ก็ยังพอกินได้บ้างนะครับผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากสอบถามเมนูอาหารต่างๆว่าอะไรกินได้อะไรที่ห้ามกินหรือใครที่อยากได้คัมภีร์คู่มือกินดีไตดีอายุยืนชะลอไตเสื่อมนะครับมีเมนูอาหารคาวหวานสำหรับผู้ป่วยโรคไต100กว่าเมนูนะครับตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษสามารถพิมพ์ทักแชทสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดติดตามนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ